สวัสดีครับ ทุกเช้าครับให้พระคำนำชีวิตของเราอยู่เสมอนะครับ เราอ่านพระเจ้าพระเจ้ากันมาทุกวันในพระธรรมเยเรมีย์บทที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ครับที่เราอ่านกันในวันนี้ ท่านที่รักครับ ดินเหนียวฮะพี่น้องรู้จักใช่ไหมครับ ดินเหนียวเนี่ยดูตัวมันเองไม่มีค่าอะไรครับ แล้วก็ไม่มีความงามอะไร แต่เมื่อไรก็ตามดินเหนียวนั้นอยู่ในช่างปั้นที่มีความสามารถ ช่างปั้นจะเอาจินตนาการที่อยู่ในหัวนั้นแปลเปลี่ยนเป็นประติมากรรมที่งดงามผ่านมือของเขา และเมื่อไรก็ตามนะครับ เจตนารมณ์ของช่างปั้นที่จะปั้นขึ้นมาให้ขึ้นรูปงดงามตามที่จินตนาการวาดหวังไว้ ตามความประสงค์ที่ช่างปั้นอยากจะปั้น แต่ปรากฏว่า ดินก้อนนั้นเป็นดินที่มีตำหนิ ปั้นขึ้นรูปทีไรก็ไม่ยอมขึ้นรูปสักที ช่างปั้นมีสิทธิ์ครับ มีสิทธิ์ที่จะคงรอยตำหนินั้นไว้ หรือจะทุบมันทิ้งแล้วปั้นขึ้นมาใหม่ เรื่องราวในวันนี้ครับ จะเป็นเรื่องราวที่พระเจ้าทรงสิทธิอำนาจนะครับ เหนือสถานการณ์ต่างๆ และเยเรมีเองก็อยู่ในสถานการณ์ที่พระเจ้าทรงกำหนดให้เขาถูกการกดขี่ข่มเหงนะครับ แล้วมาดูครับว่าเยเรมีจะตอบสนองต่อสถานการณ์เหล่านั้นอย่างไรนะครับ และพระเจ้าจะทรงทำอะไรกับภาชนะดินเหล่านั้นครับ เรามาดูด้วยกันครับ ในบทที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะครับ เป็นเรื่องราวที่พระเจ้าทรงอุปมาว่าพระองค์จะทำอะไรกับยูดาห์โดยใช้ภาพของช่างปั้นหม้อ แล้วเยเรมีนำข้อความเหล่านี้ไปกล่าวโทษกับคนยูดาห์นะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ก็ถูกจับครับ ถูกเฆี่ยนตี ถูกทรมาน นี่เป็นเรื่องราวนะครับ ทั้งหมดของบทที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ครับ ในบทที่ สิบแปด ครับ สิบแปด และ สิบเก้า พี่น้อง อุปมาที่พระเจ้าทรงใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดินเหนียวของช่างปั้นหม้อ หรือไหดินที่ทุบให้แตกนั้น เป็นการสื่อถึงอำนาจอธิปไตยของพระเจ้าที่ทรงอยู่เหนือประชาชาติ และพระองค์ทรงมีอำนาจอยู่เหนือยูดาห์นะครับ พระองค์จะสามารถทำอะไรก็ได้ ดังนั้นดูในบทที่ สิบแปด ตอนต้นครับ ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้เกิดในสมัยของกษัตริย์เยโฮยาคิม เยโฮยาคิมเป็นลูกของกษัตริย์มนัสเสนะครับ ซึ่งเป็นกษัตริย์ดีนะ แต่ว่าลูกของตัวเองเนี่ยเยโฮยาคิมนะครับ เป็นกษัตริย์ที่ไม่ดีเลยนะครับ ไม่ใส่ใจในถ้อยคำของพระเจ้านะ ถึงแม้หลายครั้งหลายคราที่เยเรมีเองพยายามที่จะพูดเกี่ยวกับเรื่องการเมือง เรื่องฝ่ายวิญญาณ แต่เยโฮยาคิมกลับไม่สนใจเลยครับ ในข้อหนึ่งถึงข้อสิบเจ็ดครับ ในช่วงนี้เป็นเรื่องของ พระเจ้าทรงให้อุปมาครับพระเจ้าทรงสั่งให้เยเรมีย์ไปที่ บ้านของช่างปั้นหม้อ เพื่อเป็นการสื่อถึงอำนาจอธิปไตยของพระเจ้าครับ เยเรมีย์เองก็ไปที่ บ้านของช่างปั้นหม้อ และขณะนั้นก็เห็นช่างปั้นหม้อกำลังทำงานอยู่บนแป้นหมุนนะ ภาชนะดินที่กำลังทำอยู่นั้นมันเสียอยู่ในมือช่างปั้นหม้อนะครับขณะที่เยเรมีย์ไปอยู่นั้นครับพระเจ้าให้เยเรมีย์เห็นแบบนั้น แล้วก็ช่างคนนั้นก็ปั้นหม้อขึ้นมาใหม่เป็นภาชนะอีกลูกหนึ่งที่เขาเห็นว่าควรจะทำ พี่น้องครับช่างปั้นหม้อเองนะ เขาจะนั่งลงนะครับกับล้อนะครับข้างล่างข้างล่างก็จะมีเพลาเชื่อมนะครับแล้วก็ทำเป็นกลไกที่จะสามารถให้มันหมุนได้นะครับเอาเท้าเหยียบก็ให้มันหมุนได้ นั้น เวลาคนที่ทำงานดินเหนียวก็จะอยู่ด้านบนวงล้อนะครับอยู่ตรงแป้นนะฮะมันก็จะหมุนไป นะ เมื่อเยเรมีย์มองดูก็เห็นว่า ดินเหนียวนั้นมันขืนมือช่างปั้นนะ มันทำให้ ดินที่อยู่ บนมือช่างปั้นนั้นมันผิดรูปครับมันผิดรูปดังนั้นช่างปั้นเลยฮะเคล้าดินใหม่ฮะเคล้าดินใหม่เลยเพื่อจะทำภาชนะใหม่อีกอันหนึ่ง ดังนั้นการตีความหมายในเรื่องนี้ครับในข้อหกถึงข้อสิบนะ ก็เป็นเรื่องที่ เยเรมีย์นั้นเรียกร้องให้มีการตอบสนองจากประชาชนครับคนยูดาห์นะ ว่า ให้ใช่ไหมฮะ ตอบสนองต่อพระเจ้า ในข้อห้าถึงข้อสิบครับเมื่อช่างปั้นหม้อมีอำนาจเหนือดินเหนียว พระเจ้าพระองค์ก็ทรงมีอำนาจอธิปไตยเหนือบรรดาประชาชาติฉันนั้นครับ ก็ไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าพระองค์จะไม่ได้ต้องรับผิดชอบนะและพระองค์ก็ไม่ได้ทำทำตามอำเภอใจในสิ่งที่พระองค์ทรงทำนะครับแม้ว่าพระองค์จะมี สิทธิในการทำอะไรก็ได้ ท่านที่รักครับแต่สิ่งหนึ่งที่พระเจ้าไม่ทำคือจะไม่ทำในสิ่งที่ขัดต่อพระลักษณะของพระองค์ครับ พระลักษณะซึ่งบริสุทธิ์ซึ่งยุติธรรม นะครับสัพพัญญู และพระองค์ทรงเปี่ยมด้วยความรัก ท่านที่รักครับพระเจ้าเอง ไม่ต้องการคำแนะนำใดๆในการ ทำสิ่งต่างๆบนโลกนี้นะครับ เราเองก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์ในสิ่งที่พระองค์ทรงทำในสิ่งที่พระองค์ทรงอนุญาตให้เกิดขึ้น เราไม่มีสิทธิ์ไปบ่นหรือวิจารณ์ในสถานการณ์ต่างๆที่พระเจ้าทรงอนุญาตให้เกิดขึ้นครับโรมสิบเอ็ดข้อสามสิบสี่บอกว่าแล้วใครเล่ารู้พระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้า หรือใครที่เป็นที่ปรึกษาของพระองค์ โรมบทที่เก้าข้อยี่สิบบอกว่ามนุษย์เอ๋ยท่านเป็นใครที่จะตอบโต้กับพระเจ้า สิ่งที่ถูกปั้นจะกล่าวแก่ผู้ปั้นได้หรือว่าทำไมท่านจึงปั้นข้าพเจ้าอย่างนี้ นะครับ ใน ข้อเจ็ดถึงข้อสิบนั้นพระเจ้าพระองค์ได้ทรงนำสถานการณ์ นะที่แสดงถึงตัวอย่างที่ให้เห็นถึงอำนาจอธิปไตยของพระองค์ที่ทรงมีต่อเหนือประชาชาตินะพระองค์ทรง บอกว่า พระองค์จะพิพากษาประเทศใดก็แล้วแต่นะครับ และถ้าประเทศนั้นกลับใจแล้วพระองค์จะทรงให้อภัยและพระองค์จะไม่พิพากษาโทษเหมือนกับนีฮาเวที่พระองค์ทรงให้โยนาไปนะครับ แต่ปรากฏว่า คนนีฮาเวตอบสนองใช่ไหมครับ เมื่อตอบสนองพระองค์ก็ทรง ยกโทษให้กับเมืองนีฮาเวในเวลานั้น แต่ทางกลับกันครับเมื่อพระองค์ทรงสัญญาว่าพระองค์จะทรงอวยพรชนชาติใดก็แล้วแต่ พระองค์ก็จะทรงทำ นะครับตามที่พระองค์ทรงลั่นวาจาไว้ตามพระสัญญาของพระองค์ แต่ว่าหากประเทศนั้นทำสิ่งชั่วในสายพระเนตรของพระองค์ พระองค์ก็จะสามารถระงับพระพรฮะ แต่พระองค์ก็จะส่งพระพิโรธและคำพิพากษาของพระองค์ไปแทนครับ ท่านที่รักครับพระเจ้าพระองค์ไม่เคยเปลี่ยนแปลง นะครับ พระองค์ ไม่จำเป็นที่ต้อง กลับใจจากสิ่งใดนะครับจากสิ่งที่พระองค์ทรงทำพระองค์ทรงมี เสรีภาพในการปกครองมีสิทธิอำนาจเต็มที่ครับมีอำนาจอธิปไตยเต็มเปี่ยม ในการทำของพระองค์พระองค์จะทำอย่างไรก็ได้ครับ แต่อยู่ที่เราครับเราจะตอบสนองสิ่งเหล่านั้นอย่างไรเราจะเชื่อวางใจและถวายพระเกียรติพระองค์ไหมครับในสิ่งที่พระองค์ทรงทำ นี่แหละครับ แน่นอนครับว่ามันมีความข้องเกี่ยวกันเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างอธิปไตยของพระเจ้ากับความรับผิดชอบของมนุษย์ฮะ เราไม่จำเป็นต้องอธิบายพระประสงค์ของพระเจ้า ก่อนที่เราจะเชื่อฟัง คือสิ่งที่พระองค์ทรง บัญชามาเนี่ย คือบางครั้งเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเข้าใจทั้งหมดนะครับพี่น้อง พระประสงค์ของพระเจ้าพระองค์ไม่จำเป็นต้องอธิบายให้เราฟัง สิ่งที่เราต้องทำคือทำตามครับ เราต้องดำเนินชีวิตตามพระสัญญาพระองค์อยู่ภายใต้พระบัญญัติของพระองค์ภายใต้กฎเกณฑ์ที่พระองค์ทรงกำหนดไว้ให้เราครับ เช่น พระองค์ไม่ให้ให้ไม่ให้เราไปกราบไหว้รูปเคารพเราก็อย่าไปทะลึ่งทำฮะอย่าไปทำไปกราบไหว้ อย่าไปข้องเกี่ยวอย่าไปนับถืออะไรที่มาแทนพระเจ้าโอ้ถ้าเป็นงั้นครับเรากำลังทำไมฮะ เรากำลังละเมิดอธิปไตยของพระเจ้าเรากำลังเอาสิ่งอื่นมาแทนพระเจ้าด้วยการไม่เชื่อฟังพระองค์ ในข้อสิบเอ็ดถึงข้อสิบเจ็ด เยเรมีย์ชี้ให้เราเห็นว่ามนุษย์นั้นมีเสรีภาพครับ มนุษย์สามารถเลือกที่จะทำตามพระเจ้าก็ได้หรือจะเลือกต่อต้านพระเจ้าก็ได้ครับแม้พระองค์จะทรงสร้างเราจากดินนะ แต่พระองค์ทรงให้เสรีภาพต่างกับ ดินที่อยู่ในมือช่างปั้นไม่สามารถขืนผู้ปั้นได้แต่เราเนี่ย สามารถขืนผู้ปั้นได้พระเจ้าให้เสรีภาพเราครับ หลายครั้งที่พระเจ้าทรงวางเราไว้ในคริสตจักรไว้เราอยู่ภายใต้การดูแลศิษยาภิบาล นะ บางครั้ง เราก็ดื้อกับศิษยาภิบาล เราก็ไม่เชื่อฟังศิษยาภิบาลเราก็ไม่เชื่ออาจารย์ที่สอนพระคัมภีร์เรา นะครับแสดงว่าเรากำลังจะต่อต้านใครครับ ต่อต้าน และต่อสู้กับพระเจ้า ถึงแม้พระเจ้าให้เสรีภาพเราเราก็ไม่ควรที่จะไปต่อต้านอะไรไหมครับ นะครับในกรณีที่เยเรมีกับ ยูดาห์เนี่ยนะครับ เยเรมีบอกว่า พระองค์ทรงวางกรอบ นะครับที่โหดร้ายไว้ให้กับคนยูดาห์ นะครับก็คือว่าเขาจะเลือกที่จะกลับใจไหมพระองค์จะปลดปล่อยพวกเขา ถ้าพวกเขาถูกล่ามโซ่ด้วยความบาป เขาจะดำเนินอยู่ในความบาปต่อไปเขาจะเลือกทำตามแผนชั่วของตัวเองไหมจะเลือกบูชารูปเคารพต่อไปไหม นะหรือเขาจะเลือกมารับใช้พระเจ้าที่แท้จริง นะเลือกกลับใจใหม่จากความบาปทุกอย่างเชื่อวางใจพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ และยอมรับในสิ่งที่พระองค์ทรงมีแผนการกับพวกเขา และก็รับพระพรในสิ่งที่พระองค์ทรงสัญญาให้ ท่านที่รักครับ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงเสนอให้กับทางยูดาห์พอในข้อสิบแปดเราจะเห็นว่า คนบาปที่เย่อหยิ่งเองเนี่ยอย่างพวกคนยูดาห์นะครับ ไม่ชอบฟังเรื่องเหล่านี้นะ คือเวลาจะพูดอะไรให้กลับใจเนี่ยเขาไม่ได้ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนบาปนะไม่ยอมรับว่าตัวเองดื้อดึงกับพระเจ้า ครับ คนที่เย่อหยิ่งไม่ชอบได้ยินอะไรที่เกี่ยวกับ อำนาจอธิปไตยของพระเจ้าหรือการพิพากษาที่จะเข้ามาพี่น้องครับถ้าใครบางคนบอกท่านว่าถ้าท่านไม่กลับใจจากบาปนะพระเจ้าจะลงโทษท่านพระเจ้าจะนำท่านออกจากคริสตจักรอย่างนี้นะครับนะนี่ผมก็พูดไปนะครับ กำลังจะบอกว่าไม่ค่อยคนไม่ค่อยชอบจะให้ใครมาพิพากษาพิพากษาโทษตัวเองอะ ไม่ชอบครับ ในข้อสิบแปดบอกว่า คนเหล่านั้นเลยทำไมครับ จัดการเยเรมีดีกว่านะมันพูดมากดีนะจัดการเยเรมีดีกว่ามาเถิดให้เราคิดปองร้ายเยเรมีเพราะว่าธรรมบัญญัติย่อมไม่สูญหายไปจากปุโรหิตคำปรึกษาของนักบาทนักปราชญ์หรือถ้อยคำของผู้เผยพระวจนะมาเถิดให้เราโจมตีเยเรมีด้วยลิ้นและอย่าให้เราฟังคำเขาเลย นะหลายครั้งต่อหลายครั้งครับนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกครับที่เยเรมีถูก ถูกสมคบคิดกันนะครับสมรู้ร่วมคิดกันที่จะทำร้ายเยเรมี นะครับและก็ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายครับ นะไม่ว่าจะเป็นบทที่สิบเอ็ดนะครับบทที่สิบสองบทที่สิบห้า นะครับ นั่นคือเป็นสิ่งที่ เวลาเยเรมีไปกล่าวโทษอะไรนะฮะไปกล่าวคำพิพากษาเนี่ย คนยูดาห์นะครับขืนแข็งข้อทุกครั้งฮะ และครั้งนี้ก็เหมือนกันครับรวมหัวกันครับจะจัดการเยเรมีแล้วฮะเริ่มต้นจากการใส่ร้ายเขาเขาก่อนครับ พี่น้องครับ ผู้รับใช้ที่ซื่อสัตย์กับพระเจ้านะครับถึงแม้จะไม่ชอบการต่อต้านแต่มักจะถูกต่อต้านเสมอ พระเยซูก็หนุนใจบรรดาผู้รับใช้ในโลกในโลกปัจจุบันว่า นะครับจงชื่นใจเถอะเพราะว่าเราชนะโลกแล้ว พระเยซูตรัสต่อไปว่าโลกเกลียดชังท่านเพราะว่า นะโลกได้เกลียดชังเรา ท่านที่รักครับ โลกไม่ได้เกลียดชังเราแต่โลกนั้นเกลียดชังพระเยซูคริสต์เมื่อเราอยู่ฝ่ายพระเยซูคริสต์เราก็ถูกเกลียดไปด้วย นะดังนั้น ให้เราทั้งหลายนั้นได้ตั้งใจที่จะดำเนินชีวิตตามพระเจ้าไม่ว่าจะถูกข่มเหงใดๆก็แล้วแต่นะครับในข้อสิบเก้าถึงข้อยี่สิบสามนั้นเป็นครั้งที่ห้าแล้วครับ นั้นเป็นความทุกข์ทรมานของเยเรมีย์ที่คร่ำครวญออกมาครับคร่ำครวญต่อพระเจ้าแต่บทที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบห้า สิบเจ็ดนะถึงบทที่ สิบ สิบแปดนี้ด้วยนะครับคนที่ต่อต้านพระเจ้าก็ต่อต้านเยเรมีย์และเขาก็ทำไมฮะทำบางสิ่งบางอย่างเยเรมีย์ก็วิงวอนกับพระเจ้าขอให้พระเจ้าจัดการพวกเขาครับ พี่น้องครับเยเรมีย์เป็นแบบอย่างของคนที่ซื่อสัตย์นะครับ แม้เขาจะรับเรื่องนี้มาพอเขารับเรื่องหนักๆมาเขาเอาเรื่องนั้นไปถวายให้พระเจ้าครับให้พระเจ้าจัดการนะครับ แล้วก็ ให้ให้ให้คือตัวเองนะครับรักษาใจตัวเองถามว่าโกรธไหมเยเรมีย์ก็โกรธนะครับ แต่ว่าเอาความ ความทุกข์ระทมนั้นไปถวายพระเจ้านะพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่เยเรมีย์ตอบสนองครับ ในบทที่สิบเก้านะครับจนถึงบทที่ยี่สิบตอนต้นเป็นเรื่องราวของเยเรมีย์ที่ถูกข่มเหงครับ พระเจ้าทรงบัญชาให้เยเรมีย์ไปที่ช่างปั้นหม้อบ้านช่างปั้นหม้ออีกครั้งหนึ่งนะครับไปในฐานะของลูกค้าเลยครับแล้วก็ไปซื้อเหยือกมาใบหนึ่ง และพาผู้อาวุโสไปด้วยครับ นะพาไปเพื่ออะไรฮะเพื่อทราบแผนการชั่วร้ายที่พวกเขามีต่อเยเรมีย์ฮะเป็นหลักฐาน ที่ยืนยันด้วยว่าเยเรมีย์นั้นยังมีความเชื่อมั่นคงที่จะปฏิบัติรับใช้พระเจ้าถึงแม้จะมีการต่อต้านมีการข่มเหง เยเรมีย์ยังกล้าหาญที่จะประกาศต่อพวกเขาว่าภัยพิบัติกำลังจะมาถึงแผ่นดินเพราะบาปของพวกเขา นี่นะครับเมื่อเยเรมีย์อธิษฐานกับพระเจ้า ความทุกข์กระวนกระวายใจความกลัวมันหายไปครับสันติสุขมันเข้ามาความกล้าหาญมันเข้ามา จากนั้นนะครับพระเจ้าก็ทรงสำแดงให้เห็นว่าที่ประตูด้านตะวันออกคือประตูของ ที่เขาทิ้งเศษหม้อนะครับที่พอปั้นเสียเนี่ยเขาก็จะเอาเศษหม้อทิ้งไว้ที่นี่ โดยนะครับมองตรงที่หุบเขาเขาเรียกหุบเขาฮิมโนนครับ ซึ่งเป็นที่ทิ้งขยะของ เยรูซาเล็มนะหรือเราเรียกที่ตรงนั้นว่าเกฮันนาครับเป็นชื่อที่ใช้สอดคล้องกับแดนคนตาย นะครับ เยเรมี นะครับพระเจ้าทรงบัญชาให้เยเรมีไปที่ประตูตรงนั้นนะฮะประตูตะวันออกที่ประตูประตู เศษหม้อแตกอะ เยเรมีเปลี่ยนจากตรงประตูกลับกลายเป็นธรรมาสน์ ประกาศครับ ประกาศถึงภัยพิบัติที่เกิดขึ้น จากสิ่งที่กษัตริย์ยูดาห์ได้ทำ กษัตริย์ยูดาห์ทำอะไรครับเยโฮยากิมทำอะไร ละทิ้งพระเจ้า บูชารูปเคารพทำทำลายนะครับหมิ่นพระวิหารฆ่าผู้บริสุทธิ์และถวายบุตรของตนให้แก่พระบาอัลครับ นะอันนี้เยเรมีคงจะเหมารวมนะกษัตริย์ของยูดาห์องค์ก่อนหน้านี้ด้วยนะครับรวมถึงมนัสเสนะฮะ ที่หุบเขาแห่งนี้นะ เป็นหุบเขาที่เป็นเคยเป็นศูนย์กลางของการบูชารูปเคารพครับแต่ว่าโยสิยาเองก็ได้ทำลายหุบที่หุบเขานี้นะครับให้กลับกลายเป็นกองขยะ โทเฟตตรงนี้นะครับหมายถึงหลุมหมายถึงเตา ที่ตรงนี้นะครับ เขาเอาเด็กเล็กๆนะครับมาเผาบูชายัญที่ตรงนี้ฮะ นะ แต่ภายหลังการลุกรานของบาบิโลน ไอ้ที่ตรงนี้นะครับไอ้โทเฟตเนี่ย ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นหุบเขาแห่งการสังหาร นะแล้วก็เขาล้อม ล้อม เยรูซาเล็มไว้นะครับล้อมคนยิวไว้ตรงนี้ฮะ แล้วคนยิวนะครับ นะพอถูกล้อมเข้าไม่มีอะไรกินครับเขาก็กินลูกของตัวเองตรงนี้แหละครับ โอ้โหพี่น้องครับพอฟังพออ่านแล้วก็ขนลุกเลยไหม นะสิ่งที่เยรูซาเล็มเอ่อสิ่งที่ยูดาห์ทำทำกับพระเจ้าพระเจ้าก็ให้สิ่งนั้นต่อยูดาห์ เยเรมีย์ประกาศการพิพากษาต่อไปครับว่า พระเจ้าจะทำให้คำปรึกษาของยูดาห์และเยรูซาเล็มนั้นเป็นโมฆะไปครับ และพระเจ้าจะทำให้ชนชาตินี้แตกเป็นเสี่ยงๆเหมือนกับเศษหม้อที่แตก พระเจ้าเหมือนพระเจ้าจะทุบให้มันแตกนะครับ หลังจากที่กลับมาจากโทเฟตนะครับพระเจ้าก็ทรงบัญชาให้เยเรมีย์ไปกล่าวคำพยากรณ์คำเผยพระวจนะที่ลานพระวิหารของพระเจ้าครับ เยเรมีย์ไปที่ลานพระวิหารและกล่าวแก่บรรดาประชาชนทั้งปวงว่า พระยาเวห์จอมทัพพระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่านี่แน่ เราจะนำสิ่งร้ายทั้งสิ้นซึ่งเราได้บอกไว้ให้ตกบนเมืองนี้และบรรดาเมืองขึ้นทั้งสิ้นเพราะพวกเขาได้ทำคอแข็งปฏิเสธไม่เชื่อฟังคำของเรา นะครับนี่คือสิ่งที่ เยเรมีย์กล่าวที่ลานพระวิหารแล้วเกิดอะไรขึ้นครับที่ลานพระวิหารนั้นมี ปุโรหิตคนหนึ่งนะครับชื่อว่า ไม่ใช่เป็นปุโรหิตเป็นหัวหน้า นะครับที่ดูแลพระวิหารของพระเจ้านะครับเป็นผู้ช่วยปุโรหิตมหาปุโรหิตนะครับชื่อปัชเฮอร์ฮะ พอได้ยินเยเรมีย์กล่าวโทษแบบนี้ฮะ ไม่ชอบใจสิครับไม่ชอบในสิ่งที่เยเรมีย์พูด ปัชเฮอร์ก็มาปราปรีมาถึงเยเรมีย์นะครับจับตัวท่านฮะ ใส่คือนะครับ แล้วก็แขวนไว้บนประตูฮะ ใส่คือไม่พอนะครับจับเยเรมีย์เฆี่ยน ตีนะครับใส่ คือไว้จนถึงรุ่งเช้า นะครับนอกจากความเจ็บปวดแล้วทำไม ยังเพิ่มความอับอายให้เยเรมีย์ด้วยครับ นะเยเรมีย์ถูก นะครับแขวนนะครับที่ประตูเบนยามินนะครับในพระวินิเวศของพระเจ้าเนี่ยนะฮะ ตลอดเวลาทั้งคืนพี่น้องครับคนที่ถูกแขวนอยู่เนี่ยโอ้โหมันทำไมฮะ มันถูกรัดถูกรั้งตัวก็บิดตัวก็งอมันเป็นความเจ็บปวดที่เรานึกไม่ออกเลยครับว่าเยเรมีย์นั้นรู้สึกอย่างไรบ้าง การถูกเฆี่ยนตีการถูกทารุณกรรมนะนี่เป็นการกระทำครั้งแรกนะครับของการกดขี่ข่มเหงหลายๆครั้งที่เยเรมีย์ได้รับนะครับ ในบทที่ยี่สิบหกอ่ะถ้าเราอ่านต่อไปนะครับเราจะถูกว่าเราเห็นว่าเยเรมีถูกขู่ฆ่าครับ พอในบทที่สามสิบเจ็ดเราเห็นว่าเยเรมีถูกจับเข้า นะเข้าคุกฮะ แต่พอสามสิบบทที่สามสิบแปดปุ๊บจากคุกไปสู่เรือนจำเลยครับ พอถึงบทที่สามสิบเก้า เยเรมีก็กลับกลายเป็น นะ นักโทษที่รับอิสระอิสรภาพนะครับเพราะว่าเนบูคัดเนสซาร์ก็ปล่อยให้เยเรมีเป็นอิสระ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ พระเจ้าก็มาเยี่ยมเยียนเยเรมีในค่ำคืนนั้นนะครับพระองค์บอกว่าพระองค์จะทรงเปลี่ยนชื่อของปาเชอร์ใหม่ นะครับว่าชื่อปาเชอร์นั้นจะเป็นชื่อของความสยดสยองในทุกๆด้าน นะ แล้วก็บรรยายในสิ่งที่เกิดขึ้นและพูดถึงว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับปาเชอร์บ้างพระเจ้าทรงนะครับ พิพากษาปาเชอร์อย่างยุติธรรม อะไรที่เขาทำกับเยเรมี สิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้นกับตัวเขา นะครับ ตัวเขาเองจะถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยนะครับเขาจะไปอยู่ต่างต่างแดนและก็ ถูก ข่มเหงที่นั่นแล้วก็ตายที่ต่างแดนครับ ในบทที่ยี่สิบข้อเจ็ดถึงข้อสิบแปดนะ เยเรมี คร่ำครวญกับพระเจ้าครับเป็นคำคร่ำครวญของเยเรมี สื่อให้เห็นว่าเยเรมีกำลังท้อแท้ในการรับใช้พระเจ้านะครับเยเรมีร้องไห้คร่ำครวญด้วยความสิ้นหวังสลับกับการสรรเสริญพระเจ้า เยเรมีเองเทใจกับพระเจ้าอย่างมากในงานรับใช้ ซื่อสัตย์ในการประกาศพระวจนะทั้งๆที่ตัวเขาเองนะครับไม่รับการตอบแทนอะไรเลยนอกจาก การถูกเฆี่ยนถูกตีถูกข่มเหงถูกขู่ฆ่า พี่น้องครับ เขาก็หยุดนะ หยุดไม่กล่าวพระวจนะพระเจ้าแต่พอเขาหยุดกล่าวพระวจนะพระเจ้าสักพักหนึ่ง กลับกลายเป็นว่าพระวจนะพระเจ้าหรือคำสั่งของพระเจ้าที่อยู่ในใจนั้นมันกลับกลายเป็นนะฮะไฟที่แผดเผาอยู่ในใจจนอดรนทนไม่ไหวครับ เยเรมีก็ต้องกล่าวคำพยากรณ์ของพระเจ้าต่อไปรับใช้พระเจ้าต่อไป สุดท้ายเยเรมี ถามตัวเอง นะครับว่า เหตุใดหนอข้าพเจ้าจึงต้องออกมาจากท้องแม่และต้องพบกับความทุกข์ยากเศร้าโศกนะครับขนาดนี้ โอตติลักษ์ครับเห็นไหมฮะเป็นคำถามที่ ตอบยากนะครับ เพราะว่าพระเจ้าเองพระองค์ทรงมีพระประสงค์พิเศษนะเพราะว่าในบทที่หนึ่งพี่น้องจำได้ว่าพระเจ้าทรงเลือกนะครับและเรียกเยเรมีตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา นะครับ พี่น้องครับพระเจ้ามีพระประสงค์และพระเจ้าทรงออกแบบ ชีวิตของเยเรมีมา แน่นอนครับเราก็เหมือนกันพระเจ้าทรงมีพระประสงค์ในชีวิตของเราพระเจ้าทรงออกแบบชีวิตเราให้เราอยู่ในครอบครัวแบบนี้แบบนี้ นะพระเจ้าไม่เคยผิดพลาดครับในการทรงเรียกผู้รับใช้พระองค์ ดังนั้นเราไม่ควรสงสัยในสติปัญญาของพระเจ้า เราทุกคนนะครับในงานรับใช้ทุกคนเคยมีสภาวะความท้อแท้หลายคนเบิร์นเอาท์ครับหลายคนอยากเลิกฮะ พี่น้องผมเคยพบผู้รับใช้ผู้รับใช้พระเจ้าหลายคนที่มีความรู้สึกท้อแท้สิ้นหวังในงานรับใช้ อยากจะเลิกรับใช้ นะครับ แต่ว่า นั่นเป็นเวลาที่เราต้องมองข้าม มองข้ามความรู้สึกและสภาวะการของเราครับ และเราต้องมองไปที่ไหนครับมองไปที่ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าไปโฟกัสที่พระเจ้าครับ ท่านที่รักครับต้องบอกตัวเองครับเมื่อเราจะเลิกรับใช้พระเจ้า ต้องบอกตัวเองเสมอว่ายังเร็วเกินไปที่จะเลิกรับใช้พระองค์ ท่านที่รักครับ เราอยู่บนโลกนี้ไม่นานครับพระเจ้ามีพระประสงค์ให้เรายังมีชีวิตอยู่แสดงว่าพระองค์ทรงมีแผนการในชีวิตของเราครับอดทนยืนหยัดมุ่งมั่นรับใช้ดูเยเรมีเป็นตัวอย่างดูพระเยซูคริสต์เป็นแบบอย่างดูเปาโลเปโตรเป็นแบบอย่าง นะครับที่น้องครับดูผู้รับใช้พระเจ้าในประเทศไทยเป็นแบบอย่างหลายๆคนมีชีวิตที่น่าสนใจครับมีชีวิตที่น่าเป็นเป็นพรนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอวยพรเราช่วยเราที่เราทั้งหลายจะเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่ทรหดอดทนนะครับยืนหยัดในงานรับใช้พระเจ้าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเราขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องครับนี่คือบทสรุปครับและพระธรรมเยเรมีย์บทที่สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบครับวันพรุ่งนี้เราพบกันใหม่ครับ